ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจคลองหลวงได้รับแจ้งจากผู้ใช้ถนนเขตพื้นที่อำเภอคลองหลวงว่ามีกลุ่มบิ๊กไบค์ขับรถด้วยความเร็วบีบแตรส่งเสียงดังรบกวนผู้ใช้ถนนทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตั้งจุดสกัดจึงพบกลุ่มบิ๊กไบค์ดังกล่าวภายหลังการตรวจสอบพบว่าหนึ่งในกลุ่มของบิ๊กไบค์ก็คือนายเนวินชิดชอบอดีตนักการเมืองดังทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ออกใบสั่งในข้อกล่าวหาฝ่าฝืนกฎการจราจรห้ามรถจักรยานยนต์ใช้ทางด่วนหลังจากนั้นทางนายเนวินชิดชอบก็ได้เดินทางไปเสียค่าปรับที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงโดยอัตราปรับ สี่ร้อย บาท
สมยศ โสภณวิมลรัตน์ ข่าวภาค
ทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงาน
เราก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบว่าในช่องทางด่วนนะครับรถจักรยานยนต์เข้ามาวิ่งไม่ได้นะครับมันเป็นการฝ่าฝืนเครื่องหมายนะครับห้ามขับขี่รถในช่องทางด่วนนะครับ
อืม อืมแล้วหลังจาก
ซึ่งท่านท่านก็ทราบนะครับก็จึงให้บอกให้ดำเนินการตามกฎหมายเลยท่านให้ออกใบสั่งนะครับเราก็ได้ออกใบสั่งนะครับแล้วท่านพร้อมกับที่มาด้วยกันนะครับก็มาเปรียบเทียบปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
สถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นยังรุนแรง ถึงแม้จะก้าวสู่ช่วงหน้าฝน หลายหมู่บ้านยังขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคนานร่วม สาม เดือนแล้ว ชาวบ้านตำบลโนนค้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ต้องนำรถเข็นพร้อมถังน้ำมารองรับน้ำประปา ที่เจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลโนนค้องมาเติมให้วันละสองเที่ยว เพื่อให้ชาวบ้านนำไปใช้อุปโภคบริโภค แต่ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการ หลายครัวเรือนต้องแก้ไขปัญหาด้วยการซื้อน้ำและขุดเจาะบ่อบาดาลใช้เองหลังจากแหล่งน้ำเพื่อผลิตน้ำประปาหมู่บ้านแห้งขอดเนื่องจากประสบภัยแล้งเป็นเวลานานทำให้ชาวบ้านที่นี่กว่า สองร้อย หลังคาเรือนไม่มีน้ำประปาใช้มานานแล้วร่วม สาม เดือน ชาวบ้านที่นี่บอกว่าปีนี้สถานการณ์ภัยแล้งถือว่าหนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปี เนื่องจากตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาปริมาณน้ำฝนมีน้อยประกอบกับสภาพอากาศร้อนและแห้งแล้งเร็วกว่าทุกปีทำให้หนองน้ำเพื่อผลิตน้ำประปาประจำหมู่บ้านและแหล่งน้ำตามธรรมชาติแห้งขอดทำให้ไม่มีน้ำเพื่อใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือนแม้ว่าทางหน่วยราชการทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัดจะนำน้ำประปามาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านวันละหลายเที่ยวแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการในการดำรงชีวิตชาวบ้านจึงต้องซื้อน้ำอุปโภคบริโภคทำให้มีค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเพิ่มขึ้นเดือนละกว่า สองพัน บาทสำหรับจังหวัดขอนแก่นได้ประสบปัญหาภาวะฝนแล้งราษฎรได้รับความเดือดร้อน ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครัวเรือนมีพื้นที่นาข้าวได้รับความเสียหาย สามแสน ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ไร่ มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นประมาณ สามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ยศวิทย์ รัตนโชติ จังหวัดขอนแก่น ข่าวภาค ทีมข่าวภูมิภาค สิบสาม สยามไทย รายงาน อำเภอเชียงคาน ปิ๊งไอเดีย ปลูกมะละกอแปลงยาวที่สุดในโลก เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ที่บริเวณทางเดินริมตลิ่งแม่น้ำโขง ตรงข้ามกับวัดศรีคูณเมือง เขตเทศบาลตำบลเชียงคาน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย นายบรรพต ยาฟอง นายอำเภอเชียงคาน นายหลงแก้วนิรันดร์ นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลเชียงคาน นายกองศิลป์อ้วนคำ เกษตรอำเภอเชียงคาน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันปลูกมะละกอ ตลอดแนวทางเดิน ริมแม่น้ำโขงยาว สาม กิโลเมตร ใช้ต้นกล้ามะละกอกว่า สองพันห้าร้อย ต้น โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อำเภอเชียงคาน พนักงานเทศบาล นักเรียน ชาวบ้านที่อยู่อาศัยใกล้บริเวณรวม สามร้อย คน นายบรรพต ยาฟอง นายอำเภอเชียงคาน มีแนวความคิดที่จะสร้างแลนด์มาร์คขึ้น เป็นที่จดจำของนักท่องเที่ยว ซึ่งอำเภอเชียงคานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัดเลยอยู่แล้ว โดยมีบ้านไม้เรือนเก่า เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว การสร้างแลนด์มาร์คแห่งนี้เป็นการเสริมการท่องเที่ยวอีกทางหนึ่ง อีกทั้งอำเภอเชียงคานยังมีอาหารกินที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะหลายอย่าง เช่น ส้มตำหรือตำบักหุ่งในภาษาอีสาน บางปีเกิดว่าแห้งแล้ง มะละกอขาดตลาด ทำให้ราคาส้มตำมีราคาแพง ดังนั้นการปลูกมะละกอตามริมแม่น้ำโขงจะสามารถช่วยได้อีกทางหนึ่ง ดำรง ลักจันยาวงศ์ จังหวัดเลย ข่าวภาค ทีมข่าวภูมิภาค สิบสาม สยามไทย รายงาน
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านทับแสมตำบลเกาะลันตาน้อยอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่กว่า สามสิบ ครอบครัวเดือดร้อนหนักมานานกว่าหนึ่งเดือนภายหลังฝนตกติดต่อกันหลายวันทำให้ถนนในหมู่บ้านระยะทางกว่า สาม กิโลเมตรกลายเป็นดินโคลนรถไม่สามารถวิ่งผ่านได้สะดวกชาวบ้านประสบอุบัติเหตุบ่อยครั้งขณะที่เด็กนักเรียนในพื้นที่บางวันไปโรงเรียนไม่ได้เนื่องจากการเดินทางลำบากจึงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทำการเข้าช่วยเหลือโดยด่วนณัฐพงศ์ศรีปล้องมโนธรรมใจหาญข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงาน ชลประทานจังหวัดอ่างทองเร่งสูบน้ำเจ้าพระยาช่วยชาวนาหลังน้ำไม่พอหล่อเลี้ยงต้นข้าวใกล้ยืนต้นตายขณะที่ชาวนาบางรายฉวยโอกาสปลูกข้าวทันทีหลังมีน้ำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ของสำนักงานชลประทานที่สิบจำนวนสองเครื่องที่ถูกนำมาติดตั้งริมแม่น้ำเจ้าพระยาหลังวัดท่าสุทาวาสตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองต้องเดินเครื่องตลอดทั้งวันเพื่อสูบน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่คลองส่งน้ำหลังชาวนาหลายรายในเขตพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของการประสบปัญหาไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงข้าวในนาใกล้ยืนต้นตายโดยนาข้าวเหล่านี้เริ่มทำไปก่อนหน้าที่ทางชลประทานจะประกาศขอความร่วมมือในการเลื่อนการทำนาในปีนี้ออกไป หนึ่งถึงสอง เดือน สาเหตุจากน้ำในเขื่อนใหญ่หลายแห่งไม่เพียงพอ รวมไปถึงฝนที่ทิ้งช่วงไม่สามารถส่งน้ำให้ภาคเกษตรกรได้ สุรชัยผลจันทร์ข่าวภาพ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ชูสวนทุเรียนเงาะสตอ รับเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบาน ท่องเที่ยวเชิงเกษตร องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่เป็นเขตบริการพื้นที่ท่องเที่ยวทุ่งกระเจียวและหินงามของอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ มีสภาพภูมิอากาศที่เย็นสบาย มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่า เป็นภูเขา ประชาชนส่วนใหญ่ทำอาชีพทางการเกษตร ด้วยการปลูกมันสำปะหลัง และสวนผลไม้เป็นจำนวนมาก นายกรานเขตจันทึก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ กล่าวว่าทุกๆปีทางจังหวัดชัยภูมิ และอำเภอเทพสถิต พร้อมด้วยอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม จะจัดงานเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบาน อย่างยิ่งใหญ่ในทุกปีในช่วงฤดูฝน นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อน ชมทุ่งดอกกระเจียว และหินที่มีรูปทรงต่างๆสวยงามทางธรรมชาติเป็นจำนวนมาก หลังจากท่องเที่ยวก็จะมีการเดินทางกลับ และแวะซื้อของฝากในพื้นที่ ทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ในปีนี้จะมีการส่งเสริมให้เกษตรกรนำทุเรียน เงาะ สตอ และผลไม้ต่างๆ มาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว ชาตรีทวีนาค ข่าวภาพ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุการณ์พายุฝนพัดถล่มสถานที่จัดงานขายสินค้าธงฟ้าราคาถูกบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพังงาหลังเก่าทำให้เต็นท์และสินค้าได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากพ่อค้าแม่ค้าต่างวิ่งหนีออกจากเต็นท์บางคนก็รอดจากการบาดเจ็บได้อย่างหวุดหวิดภายหลังฝนลมสงบรถยนต์เสียหายจำนวนหลายคันและสินค้าต่างๆของพ่อค้าแม่ค้าได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสสุขสันต์สมทรัพย์ข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงาน
นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดชลบุรี จัดซ้อมแผนฉุกเฉินโชว์ศักยภาพสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน ที่บริเวณภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครได้มีการจำลองเหตุการณ์รถบรรทุกแก๊สหุงต้มชนกันกับรถบรรทุกสารเคมีซึ่งเป็นวัตถุไวไฟบริเวณหน้าโรงงานอุตสาหกรรมภายในพื้นที่นิคมอมตะนครส่งผลให้ถังแก๊สหุงต้มที่ชำรุดถูกประกายไฟและเกิดเพลิงไหม้พร้อมกับถังบรรทุกสารเคมีรั่วไหลลงสู่บริเวณพื้นถนนมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากซึ่งต้องมีการเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บโดยทางรถดับเพลิงของอมตะและเทศบาลบริเวณใกล้เคียงได้เข้าระดมฉีดน้ำจนสามารถควบคุมเพลิงได้ในที่สุด ทางด้านนายวิบูลย์กลมประดิษฐ์กรรมการและประธานเจ้าหน้าที่การตลาดบริษัทมหาชนจำกัดอมตะคอร์ปอเรชั่นเปิดเผยว่าได้ร่วมกันกับทางการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยรวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดการฝึกซ้อมภาคสนามแผนการระงับเหตุฉุกเฉินกรณีเกิดเหตุสารเคมีรั่วไหลแก๊สรั่วไหลและเหตุเพลิงไหม้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในมาตรการการป้องกันและตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินให้แก่ผู้ประกอบการบุคลากรและชุมชนโดยรอบนิคมอุตสาหกรรมอมตะพร้อมทั้งเป็นการโชว์ศักยภาพให้นักลงทุนที่จะมาร่วมลงทุนได้รับรู้ถึงความพร้อมในเรื่องของบุคลากรอุปกรณ์ที่ในนิคมอมตะมีอย่างครบครันหากเกิดเหตุขึ้นจริงก็จะสามารถระงับเหตุได้ทันที
ครับนี่คือความมั่นใจที่จะสร้างให้นักลงทุนเห็นนะครับ ฟ้องด้วยภาพ
รุ่งรัตน์สุบินตันถ่ายภาพศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทยรายงาน
เจ้าหน้าที่ตำรวจแม่เสลียงบุกรวบพระเจ้าอาวาสวัดดังเสพยาบ้าพันตำรวจโทธนันชัยวงศ์ศรีอไทยสารวัตรสืบสวนและสอบสวนสถานีตำรวจแม่เสลียงร้อยตำรวจโทพิเชษฐาทวีเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวน ร่วมด้วยร้อยตำรวจเอกดีรกอารีเบงจากผบร้อยตชดที่สามสามเจ็ดว่าที่พันตรียุทธนาเจ้าดูรีปลัดอาวุโสฝ่ายปกครองอำเภอแม่เสลียง นางนยรักษ์เจริญเมืองผู้ใหญ่บ้านท่าข้ามหมู่หนึ่งตำบลบ้านกาดอำเภอแม่เสลียง ได้ร่วมกันตรวจสอบจับกุมพระเสพยาบ้าและตรวจปัสสาวะก่อนขยายผลไปค้นในกุฏิยาบ้าซุกซ่อนไว้เก้าเม็ดรวบเจ้าอาวาสวัดท่าข้ามส่งจับศึกและดำเนินคดี สืบเนื่องจากได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีรถต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและเป็นรถของเจ้าอาวาสวัดท่าข้ามหมู่สองตำบลบ้านกาดซึ่งมีพฤติกรรมในการค้าและเสพยาบ้ากำลังจะพยายามนำยาเสพติดผ่านทางถนนสายบ้านกาดเสาหินจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมนำกำลังตั้งจุดสกัดตรวจค้นหาสิ่งเสพติดบริเวณหน้าตู้ยามบ้านกาดอำเภอแม่เสลียงเมื่อพบของรถเจ้าอาวาสดังกล่าวเบื้องต้น พระอธิการสองเมืองให้การยอมรับว่าเสพยาบ้าเมื่อวานเป็นจำนวนหนึ่งเม็ดและได้ซื้อมาทั้งหมดสิบเม็ดเป็นเงิน สามพัน บาททางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการจับกุมและดำเนินคดีต่อไปเสกสรรอินทชัยข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงาน ตำรวจสันนิบาลจังหวัดสมุทรสาครจัดอบรมโครงการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จากนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้กองบัญชาการตำรวจสันนิบาลจัดโครงการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทั่วประเทศจำนวนห้าร้อยรุ่น โดยพลตำรวจโทชัยวัฒน์ เกตวรชัย ผู้บัญชาการตำรวจสันนิบาลมอบหมายภารกิจโครงการถึงพลตำรวจตรีสราวุธการพาณิชย์ผู้บังคับการตำรวจสันนิบาลหนึ่งให้มีการจัดอบรมโครงการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยจังหวัดสมุทรสาครจัดอบรมทั้งหมด สี่ รุ่นจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ คนซึ่งเป็นเยาวชนจากวิทยาลัยประมงสมุทรสาครอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครโรงเรียนวัดศรีสุทธารามหรือวัดกำพร้าตำบลบ้านย่าแพรกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครและโรงเรียนเทศบาลแปดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเข้าร่วมอบรมตามโครงการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีตำรวจสันนิบาลเป็นเจ้าภาพชูชาติแดงพยงชุติมาวัดวงข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงาน
บาลมีหน้าที่โดยตรง ฉะนั้นในห่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราทำโครงการสร้างจิตสำนึกรักสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับทำต่อเนื่องเป็นระยะตลอดมานะครับ โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายไปที่นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชน เพื่อให้
ศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาโครงการคุณธรรมตามรอยพระยุคลบาทชาติเข้มแข็งมั่นคงปลอดภัยแห่งประเทศไทยณห้องประชุมโชคอนันต์มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จังหวัดฉะเชิงเทราที่จัดขึ้นโดยสมาคมความมั่นคงปลอดภัยแห่งประเทศไทยมีนายขจรภัยบุรุษพันธ์นายกสมาคมนายสายเมืองวิริยะสิริอดีตรองเลขาธิการกปรและที่ปรึกษาสำนักงานพัฒนาโครงการตามพระราชดำริขอให้การต้อนรับซึ่งการจัดงานดังกล่าววัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะส่งเสริมความมั่นคงของชาติด้วยการปลุกจิตสำนึกให้ทุกคนมีความรักความห่วงใยในบ้านเมืองได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นพร้อมร่วมกับส่วนราชการในการป้องกันและแก้ไขปัญหานำพาชาติบ้านเมืองไปสู่ความสุขสงบก้องกิจพุทธิรังสิมาพรข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงาน
ว่าเราอย่าไปดูว่าอันใดจะเป็นประโยชน์